สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาแนะนำร้านอาหารฮาลาล ที่อยู่ในย่านของวชิรา
ที่ส่วนใหญ่เด็กมทรจะมากินนะคะ
แถมราคายังน่ารักอีกด้วยนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
คุณเคยสังเกตไหมว่า อาหารที่เรากินกันทุกวันนั้น ไม่ได้มีแค่รสชาติ แต่ยังเต็มไปด้วยเรื่องราว ความเชื่อ และคุณค่าที่ซ่อนอยู่ ในวันนี้นะคะ เราจะพาคุณไปรู้จักกับความหมายของอาหารที่ลึกซึ้งกว่าที่เคยสัมผัสกันค่ะ
อาหารไม่ใช่แค่การกินเพื่อความอิ่ม แต่ยังเป็นหนึ่งในสารัตถะแห่งความงาม ที่สะท้อนคุณค่า ความหมาย และการดำรงอยู่ของเรา เพราะในทุกคำที่กินไม่ได้มีเพียงรสชาติ แต่ยังบอกเล่าเรื่องราวของผู้คน วัฒนธรรม และความศรัทธาที่สืบต่อกันมา
อาหารคือหนึ่งในปัจจัยสี่ของมนุษย์ แต่แท้จริงแล้วมันมีความหมายลึกซึ้งมากกว่านั้น อาหารเป็นทั้งศิลปะที่เกิดจากการผสมผสานวัตถุดิบ วิถีชีวิต และภูมิปัญญา อาหารยังเป็นวัฒนธรรมที่ทุกชุมชนสร้างขึ้นเพื่อสะท้อนเอกลักษณ์ของตัวเอง และสำหรับชาวมุสลิม อาหารยังมีความหมายพิเศษอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือการเป็นฮาลาล
เมื่อเราเดินเข้าไปในตลาดหรือร้านอาหารฮาลาล สิ่งแรกที่สัมผัสได้ไม่ใช่เพียงกลิ่นหอมของอาหาร แต่ยังคงความอบอุ่น ความเชื่อมั่น ความศรัทธาที่แฝงอยู่ในขั้นตอนการปรุงอาหาร
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
อะลัยกุมสลาม
เอ่อไม่ทราบว่ามะชื่ออะไรคะ
ชื่ออาภรณ์
เอ่อ
ชื่อเล่นฟลา
อายุเท่าไหร่คะ
อายุห้าสิบสี่
เอ่อร้านเปิดมานานแค่ไหนแล้ว
ประมาณสิบสิบสี่ปีแล้ว
แล้วก็ วัตถุดิบส่วนใหญ่ในร้านอะค่ะเลือกซื้อยังไงแล้วก็ตรวจสอบยังไงว่าเป็น วัตถุดิบฮาลาลนะคะ
ก็ซื้อของที่มันมีตาฮาลาลอยู่แล้วใช่ไหม
แล้วก็ ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นมุสลิมไหมคะ
ก็มุสลิมค่ะพุทธผสมกัน
ก็ช่วยบอกพิกัดร้านหน่อยนะ
แต่ว่า ตรงนี้คือถนนอะไรนะ ถนนราชดำเนินนอกตรงหน้าศาลเด็ก วชิรา
เอ่อขอเมนูแนะนำหน่อย
เมนูแนะนำก็เป็น น้ำพริกปลาทู
การเลือกบริโภคอาหารที่ดีจึงไม่ใช่เพียงการอิ่มท้อง แต่ยังเป็นการเติมเต็มคุณค่าทางจิตใจ และเป็นการรักษาศรัทธาให้คงอยู่ในทุกมื้ออาหาร
สำหรับชาวมุสลิม เครื่องหมายฮาลาลไม่ใช่แค่เครื่องหมายธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ความสะอาด และความเคารพต่อพระเจ้า อาหารฮาลาลจึงไม่ใช่เพียงการเลือกกินตามหลักศาสนา แต่ยังเป็นการใช้ชีวิตที่สมดุล เชื่อมโยงทั้งกาย ใจ และศรัทธา และหากมองลึกลงไป อาหารที่ผ่านการรับรองฮาลาล ไม่เพียงแต่ทำให้ผู้บริโภคมั่นใจในหลักการศาสนา แต่ยังสะท้อนถึงความใส่ใจในคุณภาพ ความสะอาด และความปลอดภัย ซึ่งทั้งหมดนี้คือความงามที่แท้จริงของวิถีชีวิตมุสลิม
แท้จริงแล้วความงามไม่ได้หมายถึงสิ่งที่ตามองเห็นเพียงอย่างเดียว แต่คือคุณค่า ความหมาย และความสมดุลที่เชื่อมโยงกับชีวิตของเรา อาหารฮาลาลจึงไม่ใช่แค่ของกิน แต่เป็นสารัตถะแห่งความงามที่รวมทั้งร่างกาย จิตใจ และการศรัทธาไว้ด้วยกันค่ะ อาหารจานหนึ่งไม่ได้เป็นเพียงการเติมเต็มร่างกาย แต่ยังหล่อเลี้ยงศรัทธาและถักทอความงดงามของชีวิตให้สมบูรณ์